ครับสวัสดีวัสุขุสุคนพบกับสองบ่าวเอื้อ Channel เด้อพี่น้องคลิปนี้บ่าวเอื้อกะสิพา เจเจไปขุดกบ
โดย
เจ สบายดีแล้ว
สบายดีก่อน สบายดี อ่ะสบายดีก่อน
สบายดีป้าลุง
มื้อนี้เจสิพาไปไส
เจสิไปใช้มือนี้
ไปขุดกบ
เฮ็ดดีๆยืนดีๆ
เจสิพาไปขุดกบบ่
เออ
ไปแล้วไปแล้วไปพี่น้องพา
เขินเขิน อ่ะอ่ะน้ำเจนี่
พากันไปขุดกบมื้อนี้ก็ได้
อืม
สิพาเลาะทุ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ ขุดกบบ่เจ เออ นิสัย
ดาวเนี่ย
มันบ่แม่นฮู
ไปไปบ่แม่นฮู้
ไปผู้ลงลุ่มผู้ไป มักไปขุดกบขุดเขียด หาเห็ดหาหยังก็มักไปเด้อพี่น้อง เฮ้ย ย่านตกเอาไปไป <laughs> โพดโพว่าลม เดี๋ยวเดี๋ยวสิมาหาของน้อยมาให้ ของน้อยในเรือนน่ะคือว่าเห็นอยู่ เออ มักไปหากินหาอยู่สิเอาของน้อยมาให้ คอยมาติดตามชมเด้อพี่น้องว่าบ่าวเจเพิ่นสิได้กบบ่ พืชผักสวนครัว อันใด โอ้ยลม กระเทียม
อืมกระเทียมน้อยนั่นน่ะ มักถั่ว
กระเทียมกับอันนี้ มักถั่ว
อืม
ของข้อยน่ะใหญ่เลยนะกระถั่ว
อืม
อืม ไป
นี่แหละไผสิไปเฮ็ดอัน นานใหญ่คือ
ผู้สาวน้อยมาหากบหาเขียดพี่น้อง ใส่มาเบิ่งดู
เก่งนะเด็กรุ่นนี้นะ จะเบิ่งบ่ด้วยนะ
ให้ใส่
จะเบิ่งบ่นู่นในของแต่ละคน
โอ้
นี่
ทั้งเขียดทั้งกบ
ร้อยนี่ได้หลายเนี่ย
ใส่ไร
โห
โอ้ ปาโถ
เว้ ยเด็กๆชุมนี่นะ
อันนั้นได้สะ
หากินเก่งเลย
ปาโถ เก่งขนาดแต่ละคน
มันเหี่ยได้ลูก
ได้คนละของละของ <laughs>
ขนาดเด็กน้อยยังได้พี่น้อง
เด็กน้อยยังได้ซ้ำนี่เนาะ เอาผู้ใหญ่ได้สิสิได้จักโตมันนี่
ยังว่าไม่ได้พอตก
ตาย สู้เด็กน้อยก็บ่ได้ละบาดนี้
ตัวพี่เจลุ่มพี่ลงให้ในไปเพราะฉะนั้นมือนี้เขาสิลงหอเจลุ่ม
อ่าไปไปซะ เอาลูกไปอยู่คมก่อนไป
รู้สึก รู้สึก
ลูกก็มายืนเป็นกำลังใจให้แม่ อย่าออกนะครับ
ของเฮ็ดแนวใดนี่เอาตัวรอดอยู่
<laughs>
เจก็เล่นไปแล้ว
โอ้เจกะแล่นหรอบ่
แล้ว เล่นไปพูนใจไก่
มาลุ้นเบิ่งหูนี่พี่น้อง ว่ามันสิมีกบหรือมันสิมีหยัง
จะมีกระปูวะ
อืมมันเป็นกระปุบ่
มีกบหรือมีกระปูเจ๊ ฮะ
มีมีกระปู
เจว่ามีกระปุบ่
อืม
กบบ่มีบ่ แย่ แย่ลงไป มีน้ำบ่
จะมีเยอะ ไม่น่าเยอะ
อู้อู้อีหยัง
กบน้อย
<laughs>
ตกใจ
เลยเลย นั่นคือ
อันนี้กระปูเด้อพี่น้อง นี่มันขึ้นมาแล้ว นี่
กบหรือเขียด
มันมันกบกบ
กบมามันมัน
เออ
กบน้อย
หูมัน หูมันปีดได้นี่
อืม
เออ
มันมันเจวะ
มันมัน
อืม
ได้ยังเจ๊
ไหนกบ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 ปู
เออ
กบกับกระปู ป้าป้าป้าไปรุ่นไปรุ่น
อืมได้
ไปรุ่นหูต่อไปเด้อพี่น้อง
อืม มารุ่นหูนี่
ลุ้นลุ้นโอ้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  โอ้ยเพิ่งได้เปิดโจก ได้กบแล้วพี่น้อง
มันมันมัน
ตกใจเมื่อกี้นี่ <laughs> เขาก้นลงไปแล้วให้แอนประดาอัน มาก้นต่อ เห็นมันแวบๆมานะตัวเดียวนะ ตัวเดียว
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว เบิ้งลูกก็ได้ ฮักไม่แง่แม่เลย <laughs> เจได้เจได้กบจักโตแล้วเจนะ ฮะ
โต
บ่
สองเต๋อ
ได้สองโตแล้ว
เฮ็ดละ
ไม่ได้ <laughs> ไปไปหาหูต่อไปเนาะเจเนาะ
อืม
ไปไปเงี้ยไปเงี้ย
อืม
อันนี้ไม่เงี้ยนะ
อืม
อืมมันคือสันแท้ <laughs>
นี่ยาว
อืมตัวนั้นยาวบ่
ยาว
ไปไปหาน้ำกันไปเลย
นี่เราสัตว์
ไปเด้อป้าลุงไปหากบไปสิ ว่าเบิ่งดู ว่าเบิ่ง มาเด้อป้าลุงหากบไปสิ <laughs> ไปเลยพี่น้อง มันรุ่นมันรุ่นให้ประดาคุดพี่น้อง
ไกลๆเอาไปไกลๆเบิ้ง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  นี่ยังแน่ในนี่ เดี๋ยวปึ๊บ
เดี๋ยวออกมา
ปึ๊บปึ๊บ อีหยังนี่พี่น้อง
เต้นดงได้เฮ้ย
คือโตอีหยังนี่
เต้นดงได้เฮ้ย <laughs>
เออ โอ้น่ะหัวมัน
หัวมันหัวกบดึกเอาว่า
มันบ่ออกพี่น้อง
กระซาบดอกเฮ้ย
<laughs> โอ้ย
มาอีกแล้วกบน้อย
กับนาย
มันใหญ่ซ้ำนี่แล้ว
กับพี่น้อย
<laughs> มีจักตัวตัวเดียวนั่นแล้ว
ตัวเดียวเออมัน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 
มันมัน
อ่ะ
มาไปต่อบัดนี้ ทั้งอยากถ่ายทั้งอยากก้นเนาะเรื่องให้ปลาดากันเอาได้พี่น้องเด้อคันพ่อแล้วก็ให้ปลาดา โอ้ยอยากเอาเสียมอีกแล้ว นี่จิปลาดาขุดต่อเด้อพี่น้องเด้อ นี่ มาเจมาเจ เห็นแวบแวบ เดี๋ยวรอกันเด้อพี่น้องเด้อ ได้ปะ <laughs> มีน้ำแต่มีแต่กระปู พี่มันรูดตัวพี่ไหม จักสิกบหรือสิเขียดเด้อเห็นแต่แวบแวบ อ่ะให้ปลาดาเลย ให้ปลาดายำ เจียำบอกมา
คือเป็นตาย่านแท้
<laughs> เห็นอยู
อีหยังบัดนี้
่
มันคือเหี่ยวออกมาเดียกเดียกเดียก
เห็นเยอะ
ฮันดิ มันกบหรือเขียด
หนูไป
เอาดิเอาดิเอาดิ
เขียดน้อยค่ะพี่น้องนี่
เขียดน้อย
เอ๊ะ
ยังเสนะ กระปูบ่ ปาด
กระปูคือตัวใหญ่แท้
ว่าอย่ามันหนีบมือบ่
เอ้ยเอ้ย
อืม
นี่ต้นนึง
กระปูคือตัวใหญ่
ใช่ ลงของเรียบร้อยวันนี้เขียนนั่นกันนะ
อืม เราเห็ดยังกิน
เอาเอามาเอามาอันแกง แกงส้มแซ่บก็ได้
มันว่านะแม่
นึกว่ากบเห็นแวบๆเขียดน้อยสองโตกับอีปูมึงไหม
แม่ว่า
แง่มึงสักบาท
เอาละ
หูมันใหญ่เป็นตามีกบเนาะ
เอาละเอ้ย
อืม
นะแม่
โอ้เสียงเขียดห้องบ่หรือเสียงกบ ห้องนั่นใดก็ เสียงห้องเอ๊ะหลดแบบเออ ไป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 ลุ้นหูต่อไป เจเมื่อแล้วเจ ฮะ
ใช่แบบนี้
เจสิเมื่อละ
ใช่แบบนี้คือรูด
เอามันรู้เถอะออก
แบบนี้
ใส่หมวก เจสิเมื่อละปะ เจสิเมื่อละ ไปเมื่อ เจสิเมื่อแล้ว
ตัวห้อย
ย่างบ่ฮอด <laughs>
เมื่อย
เมื่อยโอ้ย <laughs> มามาขี่หลังมา เจเมื่อบ่ฮอดวะ <laughs> เจเมื่อบ่ฮอดออกเอาแล้วพี่น้อง พาเมื่อกันเดี๋ยวมาเบิ่งอยู่เฮือนเด้อพี่น้องเด้อ ว่ากบหรือว่าอีปูเฮาได้หลายสำได้เนาะเจเนาะ ได้ปูอีปูหลายเนาะมื้อนี้ <laughs> น้องมาลุ้นน้ำปลาดามื้อนี้สิได้จักโต
กบทั้งเขียดบ่
ทั้งกบทั้งเขียดหากได้มีแต่ตัวน้อยๆ
ใช้กบนะ มี
คือมีแต่เขียด
กบมันน้อย
กบน้อย่
นี
โอ
ตายแล้วนะ
้ ยมันคาบเบิดเลย กระปูหนีบเบิดแล้ว
ปูนี่เบิดแล้วกบก็ได้ ได้จักโตบุอันนี้เขียดจ้อย
อืม ได้แต่ซ้ำนี่แล้วเนาะไปปิ้งนะ
หนึ่ง อืมดีดีตัวหนึ่งนี่ นี่
อืมนั่นแหละ ป่นกินผู้เดียวค่ะพี่น้อง
ได้สำนีเลยพี่น้องเอ้ย
เขียวอยู่
บ่ให้เจ้าเอามากินกับเจซะ
กระปูได้สะ
บ่ นั่นน่ะ
ได้ขนมปัง
นี่ชาขนมปัง
ดีๆ
นี่
เห็นบ่
เออ
เออมักแห้งบ่ขนมปังนะ
เออ
เออ
โดย
เออเออ
เจเจได้แต่อีปูเนาะมื้อนี้นะเจนะ
โดย
เลย
<laughs> ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เด
เฮ็ดดีๆ เอามาสบายดีก่อนมาส้บายดีก่อน
อ ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจ
สบายดีบ้านลุง
อืม <laughs> มา
เอ้ยเอ้ย
สบายดีก่อนขอกันสบายดีก่อน
เอาไปสาวพี่น้องไปแล้วสบายดี
บายบาย บาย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 ก่อนนะบายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย
อืม
เคินนะ